เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
Passage ที่สามค่ะ สำหรับข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มาอ่านกันเลย It was the day of the big sale. Rumors of the sale and some advertising in the local paper were the main reason for the long line. The line was formed by eight thirty in the morning. In front of the store, a small man pushed his way to the front of the line, but he was pushed back with loud and colorful curses. On the man's second attempt, he was punched at the jaw and knocked around a bit. He was then thrown to the end of the line again. As he got up the second time, he said to the person at the end of the line, "That does it. If they hit me one more time, I don't open the damn door. Damn store." Sorry. นี่ มีเท่านี้ มาแปลกันค่ะ เขาบอกว่า it was the first day of the big sale ก็คือมันน่ะ was เนี่ย พูดถึงอดีตใช่ไหม ก็คือมันเนี่ยเป็นวันแรกของการ big sale นะคะ ก็คือการลดราคานั่นเอง sale แปลว่าการลดราคาใช่ไหม ราคา big ก็คือครั้งใหญ่นั่นเอง มันคือวันแห่งการลดราคาครั้งใหญ่ Rumors ก็คือข่าวลือ ข่าวลือของการลดราคาเนี่ย แล้วก็ some advertising ก็คือสิ่งโฆษณาเนาะ สิ่งโฆษณาเนี่ย advertise นะคะ มาแตะกันหน่อย ถ้า advertise เฉยๆเนี่ย มี e ด้วยนะ เป็น verb แปลว่า โฆษณา โฆษณา ส่วนถ้า advertisement จะแปลว่าการโฆษณา ส่วน advertising เนี่ยก็เป็น noun เหมือนกันนะ แต่เป็นคือสิ่งที่โฆษณาก็คือแปลว่าโฆษณานั่นเอง โฆษณาที่เป็น noun อะโอเคเนาะเขาบอกว่าอะไร โฆษณาเนี่ย in the local paper ที่อยู่ใน local แปลว่าประจำท้องถิ่นเนาะ กระดาษประจำท้องถิ่นแปลว่าอะไร แปลว่าหนังสือพิมพ์นั่นเอง Were the main reason for the long line เขาบอกมันเป็นอะไร มันเป็นเหตุผลหลัก main นะคะ เหตุผลหลักเลยสำหรับ the long line ก็คือแถวที่ยาวเหยียดเลย แสดงว่าอะไรเป็นบ้าง เขาบอกข่าวลือของการลดราคาแล้วก็โฆษณาเนี่ยในหนังสือประจำท้องถิ่นเนี่ย เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้แถวมันยาวเนาะ เขาบอกอีกว่า the line was formed by eight thirty ว่าแถวเนี่ยมันถูก was นะมันถูก ถูกทำอะไร ถูกจัดขึ้น ถูกตั้งขึ้นนะ form เนี่ยแปลว่าตั้ง แต่มีเติม ed คู่กับ verb to be ed ก็คือ ถูกแสดงถึงการถูกกระทำนั่นเอง ถูกตั้งขึ้น ขณะที่เวลาอะไรแปดโมงครึ่ง in the morning ก็คือตอนเช้า in front of the store ก็คือ in front of อยู่ข้างหน้านี่เอง ข้างหน้าร้านใช่ไหม store ก็คือร้าน เขาบอกว่า a small man pushed his way to the front of the line ก็คือมีผู้ชายตัวเล็กคนหนึ่งเนี่ย push ก็คือผลักนะคะ ผลัก his way ก็คือ way ก็คือทางใช่ไหมผลักทางของเขาเนี่ย แสดงว่าเขาอะพยายามจะไปข้างหน้าเนาะ to the front of the line ก็คือผลักตัวเองอะไปทางหน้าสุดของแถวเนาะ but he was pushed back แต่เนี่ย but เขาเนี่ยถูกผลักกลับมานะคะ push back back ก็คือผลักกลับ with loud and colorful curses ด้วย loud แปลว่าเสียงดัง Colorful ก็คือสีสันเนาะ Curses แปลว่าคำด่า แสดงว่าเขาเนี่ย พอเขาไปถึงข้างหน้าเนี่ยเขาก็บอกเขาอะถูกผลักกลับมาด้วยคำด่าที่มีสีสันมากมาย แล้วก็เสียงดังด้วยเนาะ ต่อเลย เขาบอกว่า on the man's second attempt ก็คือ second เนี่ยแปลว่าอะไร ครั้งที่สองใช่ไหม attempt แปลว่าความพยายาม เขาบอกว่าในความพยายามครั้งที่สองของผู้ชายคนนี้เนี่ย he was punched at the jaw เขาบอกว่าเขาถูกต่อยเนี่ย ถูกชกต่อยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม passive voice อยู่แล้ว verb to be เขียนให้ verb to be บวก verb ช่องสามเนาะ passive voice แสดงการถูกกระทำ เขาเนี่ยเขาบอกแล้วเขาถูกต่อยใช่ไหมที่จอเนี่ย จอก็คือขากรรไกรก็คือแถวปากใช่ไหม and knocked around a bit ก็คือโดน knock เนี่ย knock ก็คือลงไป knock แก่งใช่ไหมก็คือลุมเตะ โดนลุมเตะอย่างเนี้ยนิดนึง a bit he was then thrown to the end of the line again แล้วหลังจากนั้นเนี่ย then ถูก throw นะคะ throw มาจากคำว่า throw ที่แปลว่าโยนเนี่ย ถูกโยนขว้างเนี่ย แต่วันนี้คือ verb ช่องสามเนาะมี in ถูกโยนขว้างไป หลังสุดอีกครั้งหนึ่งนะแล้วเขาก็บอกว่า as he got up the second time หลังจากที่เขาเนี่ย ลุกขึ้นเนี่ย got up ลุกขึ้นครั้งที่สองแล้ว เขาเนี่ยก็พูดกับ he said to the person at the end of the line แสดงว่าเขาเนี่ยพูดกับใคร คนที่อยู่ปลายแถวเนี่ย ว่าอะไร พูดว่า that does it คำนี้เนี่ย มันอาจจะแปลไม่ได้เนาะ แต่มันคือคำอุทานที่บ่งบอกว่าแบบทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วนะ If they hit me one more time ถ้าพวกเขาเนี่ย hit เนี่ยคือตี ต่อยตีฉันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย one more time เนี่ย อีกครั้งหนึ่ง I don't open the damn door ฉันเนี่ย จะไม่เปิดร้านเลยนะ Damn ในที่เนี้ยแปลว่าคำมันเป็นคำอุทานนะ แสดงความรู้สึกแบบหงุดหงิดอะแบบหงุดหงิด งั้นสรุปเรื่องนี้คืออะไร สรุปผู้ชายคนนั้นเนี่ย มาทำอะไร เขาไม่ได้จะมาต่อแถวใช่ไหม เขาบอกเขาจะมาเปิดประตู เออ มาดูคำถามกันเรื่องนี้สนุก อ่ะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด Why were Why were so many people waiting in front of the store? ทำไมเนี่ย so many people คนหลายคนเลย waiting ก็คือ กำลังรอใช่ไหม รออยู่หน้าร้านเนาะ ทำไมเขาถึงรอล่ะ ในนี้บอกปะ ตั้งแต่ประโยคแรกเลยใช่ไหม เขาบอกว่าอะไร มันเป็นวันลดราคาที่ครั้งใหญ่เนาะ ครั้งใหญ่มาก แล้วก็เขาบอกว่าข่าวลือของการลดราคาเนี่ย แล้วก็สิ่งโฆษณาเป็น มีไงเหตุผลหลักที่ มันมีแถวที่ยาวใช่ไหม แสดงว่าอะไร ทำไมคนถึงมาต่อแถวกัน ก็ต้องมาต่อแถวซื้อของใช่ไหม ซื้อของเอามาอ่าน choice เขาบอกว่า to buy discounted things discount เนี่ยแปลว่าลดราคา พอมี ed เนี่ย มันก็จะเป็นการถูกกระทำและ things ก็คือของใช่ไหม แต่ว่าของที่ถูกลดราคานั่นเอง ข้อสอง to be on strike to be on strike เนี่ย แปลว่านัดกันหยุดงาน ข้อสาม to follow the store regulations เขาบอกเพื่อ follow แปลว่าตามเนาะ เพื่อตาม ทำตามอะไร store regulation regulation เนี่ยแปลว่ากฎ หรืออาจจะเท่ากับ rules ก็ได้ ทำตามกฎของร้าน ข้อสี่ to break into the store break into คือเป็นการบุกรุกนะคะ เพื่อบุกรุกเข้าไปในร้านนั่นเอง ข้อนี้ตอบว่าอะไร เห็นไหมทำไมเขาถึงมาต่อแถวกันล่ะ ทำไมเขาถึงมารอร้านอ่ะ เขาบอกไหมว่าจะนัดกันหยุดงาน เขาไม่พูดเลย ตามกฎไหมกฎเขาก็ไม่ได้พูดอะไรใช่ไหม บุกรุกก็ไม่ใช่ ข้อนี้ตอบ to dis to buy discounted things ค่ะ เดี๋ยวเรามาแตกศัพท์ phrasal verb คำว่า break กันเนาะ break เนี่ย เราใช้ได้หลาย ตามได้หลาย preposition มาก break up แปลว่าอะไร break up เนี่ย เวลาเราคบกันใช่ไหมแล้วเราเลิกกันเราจะบอกว่าเราเนี่ย break up กับเขาแล้วใช่ไหมแปลว่าเลิกคบ เลิกคบแล้ว break down แปลว่าพัง พังลงมา หรือแพ้ก็ได้ break through break through คืออะไร break คือการหักใช่ไหม through คือ through คือผ่านเข้าไปอะแปลว่าฝ่าฝืน break away away แปลว่า ออกไปได้ใช่ไหม ก็แปลว่าหนีรอดนั่นเอง break out แปลว่าเริ่มต้นใหม่ มี break อะไรอีก break loose แปลว่าหลบหนีเขียนลบผิด หลบหนี แล้วก็ break off แปลว่ายุตินั่นเอง break up เลิกคบ break down พังหรือแพ้ break through ฝ่าฝืน break away หนีรอด break out เริ่มต้นใหม่ break loose หลบหนี แล้วก็ break off ยุติค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ อืม